สุดเราก็เจอกันนะครับ
ไอ้สัสโคตรเกลียด
หน้าตาน้องแม่งเหมือนพี่แน่นอนกูดูทรงแล้วเราไม่ได้เปลี่ยนทั้งคู่
ยังไงนี่
ตัดตัดตัดไม้ก่อนไหมตัดไม้ก่อนไหม หรือหรือหาปลาก่อน
เออตัดมาตัดมา
อ๋อตัดไม้ตัดไม้
เอาตังมา
<laughs> ถ้าวิ่งจังไรมาก
ทำ
ถ้าวิ่งโคตรเท่
พี่ทำงี้ดิ
ไหนไหนไหน
เนี่ย
โอ้เฮียแน่นอนน้อง
เอาละ
<laughs> เอ้ยน้องกางเกงในน้องสีอะไรวะ ไอสัตว์ไม่มี
มีเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องน้องขอดูดิ เอาดีเอาดีไม่ใช่มันเป็นอันนี้ มันเป็นสายกางเกง
เฮ้ยมีเหรอ
<laughs> มันเป็นสายกางเกงรูปนี้รูป
เออ
รูปกลมๆปะ
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยนี่ต้นไม้หรืออะไรวะเนี่ย หรือว่าอุปกรณ์เรามันกากวะแมม ช่วยกันตัดไม้เนี่ยนะเฮ้ยเฮ้ยมันมาน้องน้องน้อง <laughs> อ๋อ
ว่า
กูตกใจ นั่นไงโก้นจริงด้วยน้อง
แล้ว
เชะ
ไปกันนะ
เชะ เชะ
มีก่อนนะ
อะไรนะนะ วิ่งเหรอ อย่างไรนะ
วิ่งวิ่ง ไม่ไม่ไม่ต้องเออจับก่อนเออนั่นแหละ เออลองถือมือไว้มันจะวิ่งอะลองดู
เออเออเออมันอาจจะเพิ่มความเร็วเออเออดู smooth ขึ้นเยอะเลย เหนื่อยตามตัวละครแล้วกู ครับยังไงวะครับของยังไงวะ
เราต้องไป สร้างสร้างใกล้แม่น้ำอะแล้วก็ เราจะได้กินน้ำ
เออ เหมือนเราจะพลาดอะไรสักอย่างไปนะ
อะไร
เออ ลืมสร้างข้างข้างอันนี้ไง อ๋อนี่ไงครับครับ ครับตรงกล่องไอ้รูป รูปอ่าโอ้ไม่ไม่แมว
เพราะพลังงานที่เรา
กลัวหมีนะ
เรามีสองเรากลัวอะไรเรามีสอง
อ๋อเราไม่กลัวนะโอเคโอเค
เรามี
โอเคโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออพี่หันหน้ามาหันหน้าหันหน้ามาหันหน้ามา
อย่าตีกันนะ อ่ะ
โอเคโอเค
โอเค
พยายามหัวพยายามหัว
ไหนไหนจ้องหน้าจ้องหน้าดิ ใจเกเร
ว่าแบบถ้ามันโจมตีเราก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวพลังงานหมด
อ๋อเดี๋ยวพลังมันหมด เล่นแม่งเลย
เราต้อง
ไม่สนละกูกูจะกินกูจะแดกโอ้ยน้องน้องน้อง <laughs> น้อง น้องน้องมันเอาพี่น้อง น้องน้องมันเอาพี่น้อง น้องมาเล่นพี่น้องน้องน้อง มันโหดว่ะน้อง
น้อย
พี่ได้ปะ น้องพี่ว่าพี่ชิวว่ะ ตึก
สักพักกลัวตาย
ตึก
เออเอาเดี๋ยวดิ
ตึก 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 ตีตูดหมี
อ๋อ
ตึก
มันเล็งผมอยู่ไง
ตึก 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 ตึกเอ้ยมึงมึงหมีหรือมึงตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไม่น้อง
ติดบั๊กแล้ว บั๊ก
น้องกู
พี่สปาพี่สปาครับ
น้องกูตายน้องกูตาย
พี่สปาครับผม